หากทารกแรกเกิดเกิดผดผื่นขึ้นบริเวณใบหน้าและลำตัวให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่ทารกในช่วงแรกเกิดนะคะ เกิดผดผื่นขึ้นก็เกิดจากหลายๆปัจจัยนะคะ เช่นผิวหนังของทารกนะคะ ยังบอบบางนะคะ จะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่มากๆเลย จึงทำให้ดูดซึมดูดซับนะคะ สิ่งที่แปลกปลอมต่างๆเข้าสู่ผิวหนังก็ส่งผลให้เกิดผดผื่นได้ สิ่งที่สองนะคะ ก็คือเกิดจากต่อมเหงื่อหรือว่าต่อมไขมันของลูกเนี่ยค่ะยังทำงานได้ไม่ดีได้ไม่เต็มที่เกิดการอุดตันเกิดขึ้นก็ส่งผลทำให้ผดผื่นลักษณะเป็นสิวเม็ดเล็กๆเกิดขึ้นค่ะ สาเหตุที่สามนะคะก็คือเรื่องของฮอร์โมนจากคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ส่งต่อหาลูกโดยเฉพาะในช่วงแรกเกิด จึงทำให้ลูกเกิดมามีลักษณะเกิดสิวบนใบหน้า เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในทารกแรกเกิด คุณแม่ยังไม่ต้องไปทายาใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะยารักษาสิวนะคะคราวนี้เมื่อเกิดผดผื่นเกิดขึ้นไม่ว่าบริเวณใบหน้าหรือว่าตามลำตัวขาหนีบโดยเฉพาะผิวที่บอบบางเนี่ยให้คุณแม่ดูแลแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้เช็ดทำความสะอาดผิวลูกด้วยน้ำเปล่านะคะ ยังไม่ต้องไปทายาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้น้ำเปล่านะคะ ให้ถ้าพวกลูกของเราผิวแห้งจนเกินไปก็สามารถใช้ออยนะคะ ผสมน้ำให้ลูกอาบหรือจะทานะคะออยบางๆบริเวณผิวลูกก็ได้ แต่การทาออยหรือทาน้ำมันมะกอกก็ไม่อยากแนะนำ เพราะเด็กบางคนนะคะ เขาก็มีการตอบสนองต่อพวกออยหรือว่าน้ำมันมะกอก ก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดผดผื่นขึ้นง่าย สิ่งที่สองนะคะ ก็คือเวลาลูกเกิดผดผื่นนะคะ คุณแม่อย่าทาแป้งเด็ดขาด บางคนเกิดผดผื่นบริเวณขาหนีบบริเวณรักแร้ ยิ่งไปทาแป้งทำให้เกิดการผดผื่นอักเสบเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผดผื่นมากนะคะ ไม่ควรที่จะทาแป้ง ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอ ถ้ามีผดผื่นขึ้นเยอะๆนะคะ สิ่งที่สามคือสิ่งที่คุณแม่จะทาได้ก็คือทาครีมที่เป็นออร์แกนิก อันนี้สามารถทาได้นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าต้องเป็นออร์แกนิก สามารถทาผดผื่นได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดศึกษาข้อมูล ปรึกษาเภสัชกร หรือว่าปรึกษาคุณหมอนะ คุณหมอก็จะให้ครีมที่เป็นออร์แกนิกทาเพื่อให้ผดผื่นนั้นเนี่ยค่ะไม่เกิดการอักเสบเกิดขึ้น ทำให้หายเร็วขึ้น หรือว่าการที่จะให้กลับมาเป็นซ้ำเนี่ย อาจจะยืดระยะเวลาการกลับมาเป็นอีกนานขึ้นนะคะ เพราะว่าผดผื่นในเด็กเนี่ยสามารถกลับมาเป็นซ้ำๆได้ ถ้าเป็นซ้ำๆเนี่ยคุณแม่ก็สามารถทายาถ้าหายแล้วก็ไม่ต้องทา นี่คือลักษณะผดผื่นนะคะ ที่เกิดในช่วงทารกแรกเกิด ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติก็ได้ แต่คุณแม่ก็ต้องดูนะคะ อย่าให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น เด็กบางคนนะคะ คุณแม่อาจจะแบบทาแป้งหรือทายาอะไรบางตัว เช่น เป็นสิวนึกว่าลูก เอ่อ เป็นสิวก็ใช้ยาสิวนะคะ มารักษาอันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ ถ้าลูกมีการผื่นแดงเป็นปื้น มีคันมีอักเสบเกิดขึ้นอันนี้ควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นผดผื่นเกิดได้ในทารกแรกเกิดจากปัจจัยต่างๆที่เล่ามาเพราะฉะนั้นเราดูแลให้ดีอย่าให้อับชื้นแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ